ครับช่วงนี้จะเป็นการสาธิตการจับคิวนะครับ สมัยก่อนนั้นการจับคิวหรือการถือคิวนั้น จะใช้สามนิ้วแรกคือนิ้วโป้ง นิ้วชี้และนิ้วกลาง เป็นตัวล็อกคิว แต่ในปัจจุบันนี้เปลี่ยนครับตรงข้ามเลยครับ เราจะใช้นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เป็นตัวล็อกคิว โดยมีนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเป็นตัวประคองคิวนะครับสำหรับผู้ที่ฝึกเล่นนะครับ ให้ทำอย่างนี้นะครับกำคิวนิ้วทุกนิ้วจะสัมผัสคิวนะครับ โดยมือที่กำคิวนั้นให้ติดกับสะโพกของตัวเองนะครับ ฮะและให้ถือคิวไว้โดยมีลำคิวนั้น จะขนานกว่าพื้นนะครับ และให้เกรงไว้ และให้ลองนึกดูครับว่าความรู้สึกนะครับ นิ้วไหนนั้นล็อกแน่นที่สุดนะครับ ครับจะสังเกตได้ครับว่าสามนิ้วสุดท้ายครับคือนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนั้นจะสัมผัสคิวแน่นนะฮะแน่น โดยมีนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเป็นตัวประคองคิวครับ ครับทีนี้เราจะมาดูอีกครั้งฮะในมุมด้านหลังนะครับ จะสังเกตว่า ผมจะเรียกว่าท่าพักคิวนะครับกริปนั้นโดยจะมีอุ้งมือนะครับ จะสัมผัสด้ามคิวตลอด อันนี้ผมจะเรียกว่าท่าพักคิวนะครับเราจะสังเกตนะครับ ข้อศอกนะครับ ที่เป็นแนวดิ่งมาตรงนี้นะฮะที่มาถึงกริปหรือว่าการจับคิวนั้นจะต้องเป็นแนวที่ตั้งฉากกับพื้นนะครับ ต้องตั้งฉากกับพื้น ไม่ใช่เอียงมาทางนี้นะครับ และก็ไม่ใช่เอียงเข้าหาตัว นะครับ ถ้าเอียงทั้งสองอย่างที่ผมพูดถึงนั้น เวลาส่งคิวนั้นทิศทางปลายคิวจะวิ่งที่หักเหนะ จะไม่เป็นเส้นตรง แต่เราตั้งข้อศอกให้ตรงได้ตรงนี้นะครับ โอกาสที่เราจะส่งคิวได้ตรงนั้นมีค่อนข้างสูงครับ